ล่าสุดหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ถือหุ้นกับช่องดังอาศัยวัดร้อยมาลัยขาย หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ ด้วยการหันไปทำงานด้านการกุศลศึกษาธรรมะจริงจัง แม้จะห่างหายจากวงการไป หลายคนก็รอคอยค่ะ ล่าสุดนี้เผยภาพพร้อมแคปชั่นว่า รับดาวเรืองสักพวงไหมจ๊ะ จนแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวอย่างถล่มทลาย เนื่องจากที่ผ่านมาเขาไม่ได้มาอัปเดตชีวิตให้แฟนๆได้ฟังเลย หลายคนที่ได้รับคอมเมนต์ถล่มทลายว่ารับดอกไม้รวมถึงอยากจะช่วยร้อย และขอให้บี้รับงานในวงการ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์หลายคนอาจจะยังไม่ทราบคือเจ้าตัวนั้น เป็นหนึ่งในรายชื่อของผู้ที่ถือหุ้นลำดับที่ 5 ซึ่งเป็นชื่อของนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว หรือหนุ่มบี้เดอะสตาร์นั่นเอง เจ้าตัวถือหุ้นรวมมากกว่า 2,500,000 หุ้น นอกจากนี้ป้อนนิพนธ์ผู้บริหารอีกคนของช่องวันเป็นผู้ถือหุ้นรวมด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยทีเดียวแหละค่ะ